วันแรกที่ผมได้ยินโครงการ เอ เอ Vitality เนี่ยมันทำให้ผมคิดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมันโครงการอะไรอ่ะ
เอ่อก็ต้องบอกว่า เอ่อไม่ได้สนใจเลยดีกว่าถ้าพูดกันตามตรงตอนแรกครับ
ก็เบื้องต้นตอนแรกเราอ่ะไม่ชอบความไม่ชอบก็ทำให้เราต้องหาความรู้นะครับ
พี่มองว่ามันเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวเราเนาะที่จะทำให้เราดูแลสุขภาพ แล้วก็เวลาเราทำได้เนี่ยก็จะมี reward หรือรางวัลให้
พอมาศึกษาปุ๊บ เอ๊ะ ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของส่วนลดค่าฟิตเนสอีก
ไปเล่าให้คุณแม่ฟังว่าแม่มันมีโครงการแบบนี้นะ ว้าวมากๆเลย
เพราะว่ามีส่วนลดเบี้ยประกันครั้งแรกในแบบประกันของ เอ ไอ เอ แล้วก็มันมาพร้อมกับแพ็กเกจที่ทำให้ลูกค้าสุขภาพดีขึ้น ตื่นเต้นมาก
พอปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยเป็นวันที่ผมรู้สึกระเบิดความคิดตัวเองว่ามันดีต่อสุขภาพนะครับที่เราขายอยู่
มีผลต่อพฤติกรรมสุขภาพผมมากที่สุดครับ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบตรวจสุขภาพประจำปีครับ ทีนี้พอมาเข้าโครงการเนี่ยมันเหมือนกับการเป็นการท้าทายให้ผมได้ตรวจสุขภาพ ดูแลเรื่องการกินการนอนครับ เป็นพฤติกรรมที่ดีมากครับผม
โครงการ Vitality เนี่ยนอกจากได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ แล้วก็คือเรื่องของสุขภาพผมเนี่ยเปลี่ยนไป แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ครับ ไม่เคยวิ่งก็วิ่ง จากวิ่งธรรมดาเป็น ห้า โล สิบ โล แล้วก็มาราธอนแรกก็เกิดในปีถัดๆมาจากการเป็นสมาชิก Vitality จากมาราธอนแรกก็กลายเป็นอัลตร้ามาราธอนร้อยกิโลแรกในชีวิตก็ไม่เคยคิดจะวิ่งครับ
อยากแนะนำให้กับทุกคนที่เจอ อยากแนะนำให้กับทุกคนที่เรารักแล้วก็ตัวแทน
จากลูกค้าธรรมดาก็กลายเป็นเพื่อน แล้วก็กลายเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ใกล้ๆกันเลยครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า Vitality เนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็เป็น engagement เรากับลูกค้าได้ด้วยครับ
อันนี้เป็นความที่รู้สึกเฮ้ยชอบมากอ่ะทำให้อายุสุขภาพพี่เบียร์จะอยู่ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เอง อันนี้เป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่า พี่ดีใจมากๆ
แม่เจียกจะต้องอยู่อยู่ยงคงกระพัน เป็นสาว สองพัน ปี โดยใช้สินค้าและสิทธิของ Vitality นี่แหละค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงมากๆเลยก็คือการที่แม่ลุกมาออกกำลังกายแล้วเก็บคะแนน ตอนนี้แม่สามารถที่จะเก็บคะแนนได้แพลตินัม
ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วไม่ได้สะสมคะแนนอยู่ที่ไหนก็สะสมได้ค่ะ แล้วแพลตินัมเป็นทุกปีไม่ได้ยากค่ะ พี่นุชทำได้พี่เชื่อว่าทุกคนในโลกทำได้
ของดีๆแบบนี้ฟรีก็ฟรีส่วนลดก็มีสุขภาพตัวเองก็ดีขึ้น นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้เลย
ใครที่ลังเลใครที่กังวลใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงผมอยากเชิญชวนครับวันนี้ครับคนแรกที่ควรที่ต้องเริ่มต้นไม่ใช่ลูกค้าครับคือตัวคุณเองนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีไปด้วยด้วยกันนะครับผม เอ เอ Vitality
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 เอ ไอ เอ Vitality
เอ ไอ เอ Vitality
เอ ไอ เอ Vitality
เอ เอ Vitality
เอ เอ Vitality แข็งแรงไปด้วยกันค่ะ
เอ เอ Vitality สุขภาพดีไปพร้อมกันค่ะ